บัตรผู้จัดการ 100 โลสาเพิ่นว่า
โอ้ เดี๋ยวยาวที่แล้ว คำบอน ออกไปคำบอนไปหา
นะครับ เสือภูเขาหลากก่อนครับ
เดี๋ยวมันอันนี้ เดี๋ยว
มันติดเสือภูเขาเลยครับ เสือภูเขาหลากก่อน
มื้อนี้ละ มื้อนี้มกเด้อ บ่ลาเด้อมื้อนี้ บ้านเฮ็ดแห้งแล้ว
เพราะวันนี้อาจารย์ตาเพิ่นเบิ่งบอลที่นี่ครับ เมื่อคืนนี่
มันมาเห็นนอนเฉยๆ
ผมก็เบิ่งคือกัน
ฉลอง ผมก็ดูครับ จนจบเลย โอ้ย
แบบไม่ได้นอนเลย เนี่ย
เนินสวรรค์ครับ เนินสวรรค์ เอาป๋าเร่ง ป๋า ป๋า โอ้โหป๋าแซงแล้วป๋าแซงแล้ว โอ้โห บอกแล้วว่าป๋าไม่ธรรมดา ป๋าจะเอาอีกแล้วเนี่ยป๋าจะเอาอีกแล้ว
ถามว่าบริษัทคนนี้เลยปะ
มาอยู่ข้างทาง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ตัวไหนเดี๋ยวนี้ มันเปิดไม่เด็ดหรอก หมาแก่แล้วก็แล้ว ตัวนั้นตัวนี้
เอาครับ โค้งอันตราย โอ้ย โยก โยก โยก